สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องอาวหำแหล่คือเก่าเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเบื้องหลังการ จุดบั้งไฟครับ โดยทีมงาน อ่านออกมาครับพี่น้องนี่ครับซุปเปอร์มอนครับพี่น้องทีมงานคุณภาพ
หมู่สามเอาต้อมาอีก หมู่สามเอาต้อมาอีกบางครั้งครับ ยังไม่มีไปสมัครนะครับยังไม่มีไปสมัครครับ ขอไปสมัครก่อนนะครับ จะเปิดไปได้ผมจะเปิดได้ กรรมการพร้อมยังครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สุริยาก่อน
สุริยาอยู่
ปันไหล
หางโกงเด้อมานี่โผล่มานี่
เจอแล้วละ
โผล่มาจาก
โกงโกงสุริยาบาเบอร์
หางรุ่นหางคนบัง
รุ่นหางได้จังหวะนี้เด้อสุริยาเด้อ
หางโผล่มาในหางโกงแห้ง
หางโกงแห้งละโผล่ออกจากคนเก่ามานี่หางโกงแห้งละสุริยาบาเบอร์ เวลาเท่าไหร่
พับอยู่พับอยู่จังหวะนี้โกงเขา
เอาพับเข้าพับออกเลยเด้อสุริยาบาเบอร์
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยสุริยาหางขาดออกไป240 240สุริยา
หมู่สามครับต่อไปหมู่สาม262ครับ
262หมู่สามพร้อม1 2 3ไป1 2 3จวด
บ่เห็นบ่เห็นซื่อๆนี่
1 2 3ไป
ผิดพลาดเทคนิคแป๊บนึงครับ
เขาบอกจับบอกสองไม่แล้วเนาะ
ที่265ถึง270นะครับ
6570สลาพารวยพร้อม1 2 3ไป ว่าสิบ่ไปทางพังโคนผมบ่แนวนี่ ออกตัวลบๆไปลาสลาพารวย บอกว่าอย่าเอาไปไกลเด้อฟ้าให้มึงยาก
โอ้คมหลากยาวๆเด้อ
ลากนมยาวๆในละสลาพารวย เจเลยบ่ เอาเป็นแหลมแหลมไปเด้อหัวใหญ่แลนเอียงเอียงท่าเดียวละสลาพารวย
นักละ
เอาแลน
หมู่สามพร้อมยังครับ
ใจลอยพุ่นละเบิ่งแล้วเป็นใจลอย
หมู่สาม262เด้อหมู่สามนะครับเปิดที่262
พร้อมหรือยังหมู่สาม
พร้อม
รถไปใช่ไหมเรารถไปเบิด 62นี่นะ
262หมู่สามพร้อม1 2 3ไป
สลาพารวยนี่เบิ่งแล้วบ่ได้รุ่นเด้อสลาเด้อ
เป็นจุยเลยเป็นน้ำหัวไหลไหลละ
ยังง่ายเลยท่าเดียว
ยาวท่าเดียวละสลาพารวย
หมู่สามลากๆอยู่
200ผ่าน
ไปต้นอะไร
ยังไงเป็นยังไงเบิ่งไปเบิ่งไปหมู่สาม 10ผ่าน 63ไหวบ่
พร้อมยังครับหมู่11
20
กรรมการพร้อมยังครับ
ผ่าน
หมู่11ครับกรรมการพร้อมยังราคาเปิดที่255หมู่11ครับกรรมการพร้อมเชิญเลยครับ
เอาเบิ่งแล้วบ่ไหวเด้อหมู่สามเด้อมาหมู่11พร้อม1 2 3ไปหมู่11 1 2 3ไป
ม้วนเด้อ
2 4 5หมู่3
หมู่11ก็เป็นม้วนๆเด้อเช็คม้วนก่อน
หมู่11ดิ้นไป
240ผ่าน
พร้อม1 2 3ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มัน75 85
สำหรับบั้งไฟนะครับบั้งไฟใหญ่นะครับของเทศบาลนะครับ270ถึง285นะครับ270ถึง285นะครับบั้งไฟเทศบาลนะครับบั้งไฟใหญ่นะครับ
210ผ่านไปพาวลิน200ผ่านกอไก่4252กอไก่เบิ่งกันไปละกอไก่
บั้งไฟพร้อมให้สัญญาณเลยนะครับ
300ผ่านอาคารหมู่11เด้อ
5 วินาที
ถ้าสีพร้อมยังครับกรรมการพร้อมยัง
ซื้อว่าจังไดก่อน
ก่อน
ซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
ซุ้มไก่เพชรเมืองบาง250ถึง260นะครับกรรมการพร้อม
5060ซุ้มไก่เพชรเมืองบางพร้อม1 2 3ไป
ไป
สุดยอดนะ ขึ้นดีขนาดนี้
ควันมาบังเลย
ไม่ได้กดนาฬิกาตัวนี้
มีอยู่
เบิ่งไงเด้อหัวบังไฟไปเรียนนะ
ฮะ
บอกคุณอาหารมา ตกใส่หัวหรอตกให้เฮาผมส่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยวไปแล้วแต่โคเลยบังว่ามันบัง
บังตั้งแต่
โอ้ยบอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่นี่ ระวัง
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ลงหนองอยู่ดอกเว้ย
บังไหนนี่บังเมื่อกี้นี่หว่า
โอ้ยโอ้ยบ่แน่เด้ โอ้ลงหนองลงหนอง
นี่ละ เป็นหยัง
เป็นเมืองบาง
ถึงควันนี่
เป็นหัวไฟหยดออกไป
เอาซุ้มไก่เพชรเมืองบางเป็นหัวไฟโยนออกไปเด้อซุ้มไก่
เผาหน่อยไปหน่อยนึง
เอาหน่อยไปหน่อยนึงละ
หัววนๆจังน้อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันจะเขาควันแป๊บนึง
เป็นหัวไฟขาดออกไปละซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
ควันนั่นบาง
ขาดอะไรอยู่
5060 5060ซุปไก่
เป็นบ่ค่อยนอนไปเลย
เป็นโบกจึ้งโบกควงเลย
เป็นโบจึงโบกวางไปในเด้อซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
หัวโยนละเผาหน่อย
มือหัวโยนออกไปแล้วการเผาใหม่ก็บ่ค่อยมีปานใดเป็นหัว วนกว้างๆละจังหวะนี้
ตัวใหญ่กูโล
ซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
ย่ำกินนะ
เด็กๆกลุ่มคนโตทั้งหัว
กลุ่มคนเก้าด้านขวามือเด้อซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
สำหรับผู้เลยนะครับบิ๊กหำนะครับราคาเปิดที่255นะครับ
เป็นโบจึงบอกวางไปได้ละหัวเป็นไหลๆมาวนอ้อมมาเรื่อยละซุ้มไก่เพชรเมืองบาง หาบิ๊กหำพ่อบอ
รอครับรอก่อนครับรอก่อน
30
เบื้องหลังครับพี่น้อง
ผ่านซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
การจูดบั้งไฟพี่น้อง นี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง ที่พี่น้อง
วนมาเรื่อยละซุ้มไก่เพชรเมืองบาง
ต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับนี่ ถ้าบ่มีเพิ่นพวกนี้โอ้บ่สามารถสิ มีงานบั้งไฟได้เลยครับพี่น้อง
หมดปีกแล้ว
มุดปีกออกไหม มุดปีกกำลังออกกรรมการครับพี่น้อง
เอาเบิ้งแล้ว
ครับขอบคุณนะ
242ถึง252นะครับ บังไฟท้องถิ่นนะครับโบเล242ถึง252นะครับพร้อมและให้สัญญาณด้วยนะครับ
หาจังได้170ซุ้มไก่เพชรเมืองบาง บ่จึงบ่ขวางแต่จังหวะแรกคนละเป็นหัวไหลๆบ่จึงบ่ขวางไหลมาเรื่อยละ
<laughs>
ไก่เพชรเมืองบางตามลงมาไปครับ
200
200 200 วินาทีสูงไก่
ขอบพระคุณพี่น้องเด้อครับที่รับชม เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้สำนีสวัสดีครับ